I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ไร้คำตอบซีดเริ่มวันเกลเซอร์เมินขายแมนยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ระบุว่าซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีชักหวั่นใจแล้วนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์อาจจะไม่ขายทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากทุกวันนี้พวกเขายังไม่ได้รับคำตอบจากครอบครัวนักธุรกิจชาวอเมริกันเลยซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีนักธุรกิจของประเทศกาตาร์แสดงความกังวลว่าตระกูลเกลเซอร์อาจจะไม่ทำการขายทีมปีศาจแดงตามรายงานล่าสุดนะครับจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของประเทศอังกฤษตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีก่อนและพร้อมรับฟังข้อเสนอจากการลงทุนจากกลุ่มทุนอื่นๆที่อยากลงทุนกับแมนยูไนเต็ดทั้งในแบบการขอซื้อทีมและการขอซื้อหุ้นบางส่วนซึ่งมีซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีกับเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักรที่แสดงออกว่าต้องการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงเป็นอย่างมากทั้งนี้ซิดยัสซิมกับเรดคลิฟต่างก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วหลายรอบตามความต้องการของตระกูลเกลเซอร์และกลุ่มทุนที่ดูแลการขายทีมแต่จนถึงตอนนี้มันกลับยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าพวกเขาจะได้คำตอบหรือไม่กระทั่งล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็ได้ทำการอ้างว่าตอนนี้ซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีเริ่มมีความกังวลแล้วว่าสุดท้ายแล้วตระกูลเกลเซอร์อาจจะไม่ขายทีมโดยตอนนี้ขั้นตอนต่อไปมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตระกูลเกลเซอร์และกลุ่มทุนที่ดูแลการขายทีมเท่านั้นซึ่งถ้าหากตระกูลเกลเซอร์ตอบตกลงซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีก็จะเป็นเจ้าของใหม่ของทีมปีศาจแดงโดยทันทีเพราะข้อเสนอมูลค่า 6,000 ล้านปอนด์ที่ยื่นไปรอบล่าสุดก็เป็นเม็ดเงินที่ตระกูลเกลเซอร์ได้ออกมาประกาศว่าต้องการเงินจำนวนนี้ตั้งแต่รอบแรกโดยส่วนตัวแอดมินดูแล้วมันน่าจะไม่ขายนะครับสำหรับตระกูลเกลเซอร์เพราะแน่นอนว่าเห็นทีมได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมีทั้งสปอนเซอร์และเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาให้กอบโกยอีกนะครับในฤดูกาลนี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับไร้เงา3สตาร์ดังแมนยูไนเต็ดแบโผ20 แข้งบุกดวลสเปอร์บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบโผ20 นักเตะเกมบุกเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้นะครับไร้เงา3สตาร์ดังความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมคู่บิ๊กแมตช์ซึ่งทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจะบุกไปเยือนทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนนี้เวลา 23:30 น.นะครับตามเวลาประเทศไทยแฟนปีศาจแดงนอนดึกอีกแล้วนะครับคืนนี้ล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นประจำเมืองแมนเชสเตอร์ได้ทำการประกาศรายชื่อ 20 แข้งเบื้องต้นของปีศาจแดง ที่มีชื่อเดินทางไปแข่งขันบิ๊กแมตช์นี้อย่างแน่นอนแล้ว แต่ก็ยังไร้เงาสามนักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่มีอนาคตกับทีมยังไม่แน่นอนนัก และมีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และแข้งใหม่อย่างลาสมุสฮอยลุนนะครับที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ แฟนปีศาจแดงก็ยังไม่ได้เห็นฟอร์มอีกนะครับในนัดนี้ โดยผู้รักษาประตูมีอังเดโอนาน่าดีนเฮนเดอร์สัน กองหลังมีดีอีโกดาโล อารอนบาบิซากา ราฟาเอลวาราน วิกตอร์ลินเดเลิฟ ลิซันโดมาติเนส ลุคชอ กองกลางจะมีคาเซมิโล สกอตแม็กโทมิเน เมสันเมาส์ คริสเตียน อิริกเซน บูโน่ เฟอร์นันเดส แนวรุกประกอบไปด้วยฟาคุนโด เปยิสตี้ แอนโทนี มาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโด กานาโช เจดอน ซันโช และอองโตนี่ มักซิเยา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เอาแล้วไงแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอล่าตัวแข้งใหม่รายที่ 4 ดีกรีแชมป์ลีกดัง วันที่ 19 สิงหาคม อันเฟโด เปรูดานักข่าวชาวอิตาลีได้ทำการรายงานว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับ เพื่อขอซื้อตัวไลอันกวาเฟนเบิร์กกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วตอนนี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดยังคงต้องการตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่มีฝีเท้าดีเข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง และแบ่งเบาภาระของคาเซมิโลและกวาเฟนเบิร์กวัย 21 ปีคือเป้าหมายของทัพปีศาจแดง เนื่องจากเจ้าตัวเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาแล้วที่อาแจกอัมสเตอร์ดัม ซึ่งรายงานล่าสุดได้ทำการระบุว่า ทีมปีศาจแดงได้ทำการยื่นข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการให้กับบาเยิร์นมิวนิกพิจารณาแล้ว แต่ไม่มีการระบุถึงตัวเลขค่าตัวแต่อย่างใด ทั้งนี้นะครับหากแมนยูไนเต็ดสามารถปิดดีลกวาเฟนเบิร์กได้สำเร็จนักเตะอย่างดอนนี่ฟานเดอร์เบกหรือสกอตแม็กโทมิเน่ก็อาจจะถูกขายออกไปจากทีม เพื่อให้รายรับรายจ่ายของสโมสรเป็นไปอย่างเหมาะสม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปล่อยเฟสกองกลางชาวบราซิลให้กับเฟเนบาเช่แล้วหนึ่งราย นอกจากนี้รายงานยังเสริมอีกว่า มีความเป็นไปได้นะครับที่ปีศาจแดงจะคว้าโซฟิยานอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่าด้วยอีกหนึ่งราย หากขายนักเตะส่วนเกินได้สำเร็จ ผลงานคว้าแชมป์ของกาเฟนเบิร์กกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมแชมป์ลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ถึง 3 สมัย กับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันอีกหนึ่งสมัยนะครับก็ถือว่าเป็นกองกลางอนาคตไกลนะครับสำหรับกวาเฟนเบิร์กถ้าสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงและสามารถโชว์ฟอร์มได้ด้วยวัยเพียง 21 ปีส่วนตัวแอดมินมองว่าใช้ได้อีกยาวนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับชอบกันไหมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ดีลของอัมราบัตกันเลยนะครับบิ๊กม่วงเฟิร์มยังไร้ข้อเสนอซื้ออัมราบัตนักเตะก็อยากย้ายทีมเต็มทีดานิเอเล่ปาเด้ผู้อำนวยการกีฬาของฟิออเรนติน่าได้ทำการยืนยันกับสื่อนะครับว่าโซฟิยานอัมราบัตต้องการย้ายไปสโมสรใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่พวกเขายังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ มีเพียงการพูดคุยเบื้องต้นกับทีมปีศาจแดงเท่านั้น มิดฟิลด์ชาวโมร็อกโก ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายออกจากม่วงมหากาฬในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเต็งนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลและหลายทีมในลีกซาอุดีอาระเบียให้ความสนใจด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามปาเด้ได้ทำการยืนยันว่าอัมราบัตไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้น เว้นแต่จะมีสโมสรยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา สถานการณ์ชัดเจน เขาอยากเข้าร่วมสโมสรระดับท็อปและเราก็อยากทำให้เขาพึงพอใจ แต่ถ้ายังไม่ได้รับข้อเสนอ เขาก็จะอยู่กับสโมสรต่อไป เราไม่มีนักเตะแบบเขาอยู่ในทีม ปาเด้กล่าว โดยทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงพยายามปล่อยนักเตะบางส่วนออกไปก่อนนะครับที่จะลงทุนซื้อแข้งใหม่ ส่วนลิเวอร์พูลเพิ่งเซ็นสัญญากับวาตารุเอนโดเมื่อไม่นานมานี้ เพราะงั้นอาจจะไม่ทุ่มซื้ออัมราบัตแล้วนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูล ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่อเผยวารานปัดย้ายร่วมทีมซาอุดีอาระเบีย สปอร์ตโซนรายงานว่าราฟาเอลวารานเซนเตอร์แบ็กของแมนยูไนเต็ดได้ทำการปฏิเสธเงินก้อนโตจากอันอิติฮัดสโมสรดังของลีกซาอุดีอาระเบีย เพราะต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่า แนวรับวัย 30 ปีมีความสำคัญอย่างสูงสำหรับปีศาจแดง นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 โดยฤดูกาลที่แล้วก็ช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในลีกพร้อมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้อีกด้วย จากการรายงานของสปอร์ตโซนได้ทำการระบุว่าอันอิติฮัดสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบีย ได้ทำการสนใจที่จะดึงราฟาเอลวารานร่วมทีมเพื่อต่อสู้ในการแข่งขันที่ดูเดือดของทีมในประเทศช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทว่ากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสไม่มีความสนใจที่จะย้ายทีม โดยปัจจุบันราฟาเอลวารานมีสัญญากับยูไนเต็ดจนถึงปี 2025 โดยเจ้าตัวเพิ่งทำประตูชัยในเกมที่เอาชนะวูฟแฮมตัน1-0 ในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนวันนี้มีคิวที่จะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันนี้ ก็ถือว่าได้ใจแฟนผีสุดๆนะครับสำหรับราฟาเอลวาราน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ อดีตแฟนแอนโทนีคิดฟ้องในอังกฤษด้วย UOL สื่อในประเทศบราซิล ได้ทำการระบุว่ากราบีเอล่าคันวันลิน อดีตหวานใจของแอนโทนีวางแผนที่จะฟ้องเอาผิดปีกเลือดแซมบ้าในอังกฤษด้วย หลังจากก่อนหน้านี้ฟ้องร้องกับตำรวจในบราซิลไปแล้วกราบีเอล่าคันวาลิน อดีตแฟนสาวของแอนโทนีปีกของแมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะทำการยื่นฟ้องร้องกับตำรวจในประเทศอังกฤษ ว่าโดนอีกฝ่ายทำเรื่องรุนแรงใส่หลายอย่าง ตามรายงานของ UOL สื่อในประเทศบราซิล โดยย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา คันวาลินได้ออกมาอ้างว่าแอนโทนีเคยทำร้ายร่างกายเธอ ขังเธอเอาไว้ในที่พัก และพูดเชิงข่มขู่ตอนที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เมืองแมนเชสเตอร์ ซึ่งตอนนั้นเธอก็ยื่นเรื่องร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของประเทศบราซิลไปแล้ว กระทั่งล่าสุดสื่อของประเทศบราซิลก็อ้างว่า อดีตแฟนของดาวเตะชาวบราซิเลียนเตรียมที่จะฟ้องร้องกับตำรวจในประเทศอังกฤษด้วย โดยมีการระบุว่าทีมตัวแทนของคันวาลินเตรียมเอกสารเอาไว้ถึง 70 ฉบับเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการฟ้องร้อง ซึ่งในเอกสารเหล่านั้นมีหลักฐานที่จะยืนยันถึงเรื่องการกระทำของแอนโทนีด้วยขณะเดียวกันวานเนสซ่าทนายของคันวารินก็บอกว่าดาวเตะของแมนยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะโดนเอาผิดผ่านทางกระบวนการทางกฎหมายในประเทศอังกฤษถึง 3 ประเด็นที่แตกต่างกัน โดยที่จริงทุกวันนี้ตำรวจของบราซิลก็ยังทำการสอบสวนแอนโทนีอยู่ งานเข้าแล้วนะครับสำหรับปีกพลังหนุ่มเลือดร้อนของเรา แต่อย่างไรเสียก็ขออย่าได้ถึงขนาดเมสันกรีนวูดเลยนะครับ เพราะซื้อมาตั้ง 100 ล้านยูโรนะครับยังใช้งานไม่คุ้มเลย และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 19 สิงหาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ